วัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับเนาะที่เข้ามา รับชมนะครับเนาะ ไลฟ์สดทาง YouTube ของกบน้อยนะครับผม วันนี้โอกาสดีพี่น้องเนาะ ไม่รู้กล้องชัดหรือเปล่านะ กบน้อยก็จะมาพูดนะครับผมเนาะ เกี่ยวกับวิถีชีวิตเนาะพี่น้อง ที่มาทำงานในอิสราเอลนะครับผม ว่าหัวข้อที่กบน้อยตั้งไว้นะครับผมมื้อนี้นะครับ ทำไมถึงมาทำงานในประเทศอิสราเอลนะพี่น้อง นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับกบน้อยก็มาทำงานในอิสราเอลได้5 ปีแล้วนะครับผมเนาะ อีก3 เดือนก็จะครบสัญญาจ้างนะครับ ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ ก็คือ เหตุผลนะครับเนาะที่มาทำงานอิสราเอลนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ กบน้อยก็ เคยไปทำงานเกาหลีมาก่อนนะครับพี่น้องนะครับหลังจากได้กลับจากเกาหลีนะครับ ก็ได้มาทำงานในประเทศอิสราเอลนะครับ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป้อมด้วยนะครับผม วันนี้กบน้อยมาไลฟ์สดนะครับ รู้สึกว่ากล้องผมมันจะ ไม่มันไกลไปหน่อยไกลไปหน่อยเนาะแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้กบน้อยก็นั่งอยู่ในฟาร์มงัวนะครับเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ 17:46 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 6:30เนาะกบน้อยก็จะได้ไปไล่งัว ทำการรีดงัวต่อไปนะครับผม กบน้อยเลยจะมาไลฟ์สดเนาะ พูดคุยกันนะครับ ว่าทำไมกบน้อยถึงมาทำงานประเทศอิสราเอลนะครับผม ก็ ยังไงดีล่ะนะครับ เขาก็เป็นคนคนหนึ่งเนาะครับเนาะ คนคนหนึ่งที่เราทำงานมาเยอะแล้วนะครับ อยู่เมืองไทยเนาะ กบน้อยเคยทำงานมาเยอะแยะมากมายแล้วครับ ทั้งงานก่อสร้างโรงงานโรงแรม ทำมาทุกอย่างนะครับผม เราแบบ ว่าไงเราอยากมีเงินนะครับ อยากมีเงินสัก ที่จะ ไปเปลี่ยนแปลงหรือแบบ สร้างชีวิตที่ดีขึ้นเราได้นะครับผมเราก็ ทำงานมาหลายอย่างแล้วมันก็บ่มีหยังดีขึ้นเนาะ แต่แบบ ผมก็เลยตัดสินใจไปเกาหลีเนาะ ไปเกาหลีก็ไปแบบ ผิดกฎหมายครับ ไปแบบคนผีเนาะไปได้3 ปีก็ได้โดนจับ ก็กลับบ้านนะครับ กลับบ้านมาพักอยู่บ้านได้ประมาณบ่ถึงปี พอจะกลับเกาหลีผมก็ไปสมัครอิสราเอลนะ สมัครอิสราเอลทิ้งไว้นะครับ ก็บ่ถึงปีประมาณ7 เดือนนะครับทางอิสราเอลก็เอิ้นตัวผมก็ได้บินมาอิสราเอลต่อนะครับผม ก็ผมคิดว่านะครับการมาทำงานเมืองนอกมาต่างประเทศนี่นะครับ มันเป็นโอกาสครับ เป็นโอกาส ยังไงดีล่ะ โอกาสให้ครับ ชาวบ้าน หรือให้คนที่แบบ ทั่วไปนะครับเนาะได้มีโอกาสที่จะ หาเงินที่มันแบบ รายได้มากขึ้น ก็อยู่บ้านเมืองเฮานะครับเนาะ ก็อย่างเช่นเฮาแบบจบมาแค่ม.6 หรือปวชแค่นี้ครับถ้าเกิดเราทำงานอยู่บ้านเฮาก็แบบ ได้เงินเดือน 15,000 12,000 ก็ว่ากันไปแล้วแต่สายงานนะครับผม เฮาบ่มีโอกาสสิคิดถึงเงิน 30,000 ต่อเดือนเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะซึ่งผมคิดว่าการไปทำงานเมืองนอก คนแบบเฮาชีวิตแบบเฮาเนี่ยชาวบ้านชาวนาแบบเฮาเนี่ยเฮามีโอกาสที่จะมีรายได้ที่มากขึ้นกว่าเก่าได้นะครับ เฮาสามารถแบบ โอเคล่ะเข้าใจนะครับเนาะว่าการทำงานเมืองนอกมันเหนื่อยเนาะ เมืองนอกมันเหนื่อยสถานการณ์แบบ บ่ได้ตั้งใจเฮา ยอมรับจุดนี้ได้เฮาก็เลยตัดสินใจมาเมืองนอกนะครับเพื่อจะ มาเสี่ยงเอามาเสี่ยงเพื่อจะ ได้ หลายๆหรือที่ดีมากขึ้นได้ นะครับผมเนาะ ผมคิดว่าถ้าเกิดผม ยอมสละไอ้ความเมื่อยตรงนี้เนาะ สัก2 ปี 3 ปีเนี่ยเฮามีเงินสักก้อนหนึ่งตัวเนี่ยเฮาจะไปเฮ็ด ในสิ่งที่เฮาคิดไว้นะครับ ซึ่ง ถามว่าตอนเฮาอยู่เมืองไทยเฮามีหยังสิคิดบ่โอเคเฮามีครับตอนอยู่เมืองไทยเฮามีแนวคิดเนาะเฮาอยากทำตรงนี้อยากทำบ้านให้แม่อยากซื้อรถ เฮามีความคิดเนาะ ความคิดมันเป็นไปได้ครับแต่ว่าเฮาบ่สามารถ เฮ็ดมันได้นะครับ เฮาสามารถบ่สามารถเฮ็ดมันได้ครับแต่ว่า มาเมืองนอกครับมันรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องได้เงินเดือนอย่างต่ำ 30,000 นะ บางทีได้ 40,000 บางทีได้ 50,000 เนาะ ถ้าเกิดมันเป็นจังซี่น่ะโอกาส ความเป็นไปได้มันสูง ความเป็นไปได้ที่เฮาว่าสิมีเงินแล้วก็เฮากลับบ้านภายใน2 ปี 3 ปีเนี่ย ไปเฮ็ดในสิ่งที่เฮาคิดไว้มันก็มีสูงนะครับผมก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ดงานต่างประเทศนะครับประมาณนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนก็คิดประมาณคือกันกับผมเนาะ นี่แหละครับผม ก็ สถานการณ์บ้านเมืองเฮาตอนนี้เนาะครับเนาะ ผมก็เข้าใจนะครับเนาะเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับก็ เป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้องหลายๆคนนะครับผม บอกง่ายๆเลยพี่น้องเนาะ เหตุผลที่ผมมาไลฟ์สดใน YouTube ครั้งนี้นะครับ มีคนสอบถามผม เกี่ยวกับ อยากมาทำงานเมืองนอก อยากมาทำงานในต่างประเทศอิสราเอลเนี่ย ต้องเฮ็ดจั่งใดเนี่ย อิสราเอลเปิดรับสมัครแล้วบ่ ซึ่งมีคนถามผมมาหลายเนาะผมก็เลยจะมาพูด ในคลิปนี้กันแล้วกันนะครับเนาะเพราะผมก็ บ่มีโอกาสเวลาที่แบบไปตัดคลิปให้แล้วเลยเอามาไลฟ์สดพูดกันเลยนี่แล้วกันนะครับเนาะ ผมจะบ่ได้ลบคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาก็ ฟังกันแล้วกันนะครับเนาะ ก็เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ครับมีคนไทยพี่น้องแรงงานไทยพี่น้องคนไทยอยู่เมืองไทยเนี่ยอยากจะมาทำงาน ในอิสราเอลนี่หลายหลายอีหลีพอสอบถามกันหน่อยแม่หลายอีหลีเนาะ ก็ ถามว่า อิสราเอลเปิดรับสมัคร วันที่เท่าไหร่ ภายในปีนี้นะครับผมเนาะ บอกเลยนะครับ วัฒนตกภาคตอนนี้ผมอยู่ภาคเหนือนะครับเนาะ บอกเลยนะครับว่า ตอนนี้นะครับกระทรวงแรงงานในประเทศไทยนะครับผมเนาะ ยังไม่มีข่าวแจ้งนะครับว่าเขาจะเปิดรับสมัครตอนไหนนะครับตอนนี้ยังไม่รู้นะครับยังไม่มีใครรู้นะครับว่าจะเปิดรับสมัครตอนไหนนะครับผม แต่ว่า ทุกๆปีแล้วนะครับทุกๆปีแล้วเขาจะเปิดรับสมัครในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกๆปีนะครับผมเราจะเปิดรับสมัครในช่วง ปลายปีนะครับเนาะ อยู่ระหว่างวันที่23ถึงวันที่27พฤศจิกายนนะครับเนาะอย่างเช่น รุ่นที่15คือปีไก่นะครับเนาะเขาก็จะเปิดในช่วง วันที่23ถึงวันที่27นะครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับเนาะที่อยากจะมาทำงานอิสราเอล ก็ไปแบบ พยายามติดตามข่าวในช่วงนี้เนาะในช่วง ต้นเดือน พฤศจิกาหรือในเก็บกลางๆเดือนตุลาคมประมาณนี้เนาะ หรือจะไปแบบ เขาไปดูในกลุ่มที่ซี่ก็ได้ในกลุ่มแรงงานไทยในอิสราเอลก็ได้เขาจะมีข้อมูลมาครับ หรือไปติดตามส่องกรมหน่อยก็ได้นะครับเนาะถ้าเกิดกรมหน่อยหูข้อมูลมาปั๊บว่า กรมแรงงานเนี่ยเปิดบอกว่าเปิดสมัครวันไหน กรมหน่อยสิฟ้าวเฮ็ดคลิปแจ้งพี่น้องทันทีเลยครับเนาะให้พี่น้องได้รู้กันนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากมาอิสราเอลนะครับก็พยายามติดตามข่าวเนาะในช่วงเดือนนี้แหละ พฤศจิกายนนะครับผม ถามว่า ถ้าเกิดไปสมัครแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่า rumor นะครับเนาะ ครับผมอากาศร้อนแห้งมีกล่องนะครับเนาะตอนนี้ก็ยังประทัน6 โมงครับผม นะครับผมเนาะ ยังไงดีล่ะ เรื่องเอกสารต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ เอกสารการสมัครงานนะครับถ้าเกิดทางกรมแรงงานบอกว่าเปิดรับสมัครวันนี้นะ เขาก็เข้าไปเลยครับผมไปที่กรมแรงงานนะครับเนาะ ทุกๆประเทศเลยครับผมเนาะ ก็ไปขอ เอกสารแบบฟอร์มนะครับแล้วก็กรอก ข้อมูลต่างๆนะครับผมเนาะ แล้วก็ อย่าลืมนะพี่น้องอย่าลืม เอกสาร เขาต้องนำไปนำเนาะเอกสารต่างๆอย่างเช่น เรื่องเอกสารนี่นะครับกล่องมีหลายเนาะ อย่างเช่นใบเกิดนะครับผมใบเกิด ใบสมรสทะเบียนบ้านใบพวกสด8สด9สด43นะครับเกี่ยวกับผลภาระการรับราชการทหาร ถ้าเกิด ตรงนี้แล้วก็น้อยจะมาเฮ็ดคลิปให้อีกทีนึงเนาะว่าเขาควร เตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับตอนสมัครงานนะครับเนาะ สำหรับตัวนี้ก็จะมาพูดให้พี่น้องฟังคร่าวๆก่อนเนาะ พูดฟังคร่าวๆนะครับ ผู้ใด มีคำถามมีหยังเนาะ ถ้าเกิดบ่ได้มาดูไลฟ์สดตรงนี้ก็ ผมจะไปลบไลฟ์สดนี้เนาะได้เกิดเข้าไปดูย้อนหลังก็อยากจะรู้ข้อมูล แบบต่อจากนี้ไปที่บ่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามกบน้อยมาได้นะครับผมเนาะ กบน้อยก็จะให้คำอธิบายได้นะครับ ก็สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อนะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม แจ้งข่าวเนาะแจ้งข่าวเนาะ ในวันเสาร์นี้นะครับกบน้อยมีนัดเนาะ มีนัดกับพี่กับช่อง YouTube ช่องหนึ่งเนาะที่เขาจะมาสัมภาษณ์กบน้อยนะครับจะไลฟ์สด สตรีมมิ่ง YouTube ของกบน้อยนะ กับ พี่ช่อง YouTube คทาวุฒิ Official นะผมก็ ในวันเสาร์เป็นเวลา 16:30 น. ของอิสราเอลเนาะ ถ้าเกิดเป็นเวลาในไทยก็จะประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ก็จะมาพูดคุยจะมา collab เนี่ยครับเกี่ยวกับการทำงานในอิสราเอลนะครับเพราะว่า พี่คทาวุฒิ Official ครับพี่เบียร์นี่เขาก็โอ้โหเป็นบุคคลหนึ่งที่แบบ ทำ YouTube เกี่ยวกับ แจ้งข่าว การทำงานในต่างประเทศต่างๆนะครับมี เกาหลีญี่ปุ่นไต้หวัน ออสเตรเลียแคนาดาทางยุโรปแล้วก็อิสราเอลด้วยเขาทำมาหลายประเทศมากนะครับผม พี่เขาเก่งมากๆนะครับถ้าเกิดผู้ใดอยากจะรู้ข้อมูล ไม่ใช่แค่ว่าจะมาทำงานอิสราเอลได้พี่น้องเนาะมันก็มีหลายๆประเทศที่เขาเปิดนะครับผมลองไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นได้เนาะจากช่องคทาวุฒิ Official เนาะลองไปติดตามได้นะครับผมเนาะในวันเสาร์นี้นะครับเดี๋ยวพี่เขาจะมาสัมภาษณ์ผมเนาะอาจจะเป็นการไลฟ์สดพูดคุยกันสดเลยนะครับสตรีมมิ่งกันนะครับก็ลอง ไปติดตามดูนะครับผม ว่าพี่เขาจะมีคำถามมีอะไรที่อยากจะรู้ เหมือนกับ พี่เขาเป็นสื่อกลางพี่น้องเนาะเป็นสื่อกลางให้กับพี่น้องเราเนาะ หาข้อมูลให้ครับหาข้อมูลสำหรับพี่น้องที่อยากจะ มาทำงานในต่างประเทศนะครับจะได้เร็วข้อมูลที่ลึกซึ้งมากกว่านี้ นะครับผม สำหรับท่านใดอยากจะ สอบถามข้อมูลนะครับเนาะ ก็สอบถามได้นะครับเนาะ กบน้อยจะมีเวลาอีกประมาณ10 นาทีเนาะพี่น้องกบน้อยมาพูดทักทายกับพี่น้องก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปทำงานต่อแล้วนะครับ ช่วงนี้อิสราเอลอากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนมากนะครับแล้วก็ แจ้งข่าวดีกว่าเนาะแจ้งข่าวนะครับแจ้งข่าวที่ ตอนนี้อิสราเอลนะครับก็มีการ หลอกลวงนะพี่น้องหลอกลวงเกี่ยวกับการย้ายงานในอิสราเอลนะครับผมก็ มีนายหน้านะครับเนาะอ้างตัวเป็น คนของ กระทรวงแรงงานนะครับผมไปบอกว่าจะสามารถ ย้ายงานให้กับพี่น้อง ที่อยู่อิสราเอลได้นะครับผม ก็ปรากฏว่าก็โดนหลอกไปหลายรายครับสูญเงินไปหลาย หมื่นนะพี่น้องเนาะ ก็ เป็นบุคคลที่ แย่ครับแย่มากเลยนะครับ ผมก็อยู่อิสราเอลมาได้5 ปีแล้วครับผมก็ เคยเจอเหตุการณ์นี้มาหลายอย่างเนาะ มีพี่น้องหลายคนมาสอบถามข้อมูล เกี่ยวกับการย้ายงานกับกบน้อยก็มาหลายคนเหมือนกัน นะครับผมแต่ผมก็ไม่เคยเจอคนไหนที่แอบอ้างเป็นเจ้าที่ของกระทรวงแรงงานสักคนเนาะ ถ้าเกิดเป็นนายหน้าหางานเขาจะบอกว่าเขาเป็นคนธรรมดานี่แหละเป็นบุคคลที่ อยู่แบบ อิสราเอลมาหลายปีแล้วพอรู้สองทางการย้ายงานหูจักคนหลายใช่เนาะ ก็ ถามว่า พี่น้องเขาแบบ คนที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่อิสราเอลครับผม เขาแบบยังไงล่ะ เขาอยากจะย้ายงานนะครับอยากจะย้ายงานเนี่ยแต่แบบไปสอบถามทางล่ามแล้วไปสอบถามทางออฟฟิศแล้วทางออฟฟิศก็บอกให้รอก่อนนะรอก่อนยังไม่มีงาน หรือให้รอทำงานไปก่อนสัก4 วัน 5 วันเดี๋ยวจะติดต่องานให้แต่สำหรับคนที่เขาเห็นงานนะครับ เขาอึดอัดใจเนาะอึดอัดใจกับการทำงานที่นี่ มันรอไม่ได้หรอกครับ ผมบอกเลยมันรอไม่ได้หรอก ถ้าเกิดเขาอยากจะย้ายงานก็คือเขาต้องการจะย้ายงาน เขาก็เลยต้องแบบ เสาะหาแสวงหาข้อมูล ก็คือไปถามนายหน้านะพูดง่ายคือมันจะมีนายหน้าหางานอยู่แล้ว ก็คือไปสอบถามเนี่ยหานายหน้า ทางนายหน้าเนี่ยก็จะหางานให้เขาเนาะ หางานเอ้ยตรงนี้ไม่ป่าลงไม้ว่างนะ จะไปไหม แต่คุณต้องจ่ายนะ 4,000 เช็ค 30,000 กว่าบาท 20,000 กว่าบาทแล้วแต่จะตกลงกันนะครับแล้วจะดีลกันนะครับ ผมก็ รู้เรื่องราวตรงนี้มาเยอะนะครับที่จริงผมรู้เรื่องราวเยอะมากเกี่ยวกับนายหน้าที่อิสราเอลนี่นะผม ล่าสุดนะ ผมได้คุยกับเพื่อนผมล่าสุดที่เขาจะเอาค่านายหน้าถึง 6,000 ชิเกลครับ ฟาร์มวัวนี่คือเรื่องจริงนะครับผม เดี๋ยวว่างๆผมจะโทรวิดีโอคอลแล้วก็ไปสอบถามข้อมูลอีกนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ แต่ไม่ใช่คนนี้นะแต่เป็นนายหน้าที่อิสราเอลนั่นแหละนะครับผม ก็ว่ากันไปพี่น้องเนาะ ในเมื่อแบบ เขาหางานมาได้มันมีทางออกสำหรับแรงงานไทยนะครับผมมันก็ต้อง ยอมเสียยอมเสี่ยงเนาะ ผู้ลงคนเสียเงินไปแล้วก็ได้งานที่ดีได้วีซ่าเขา ได้เงินที่ดีก็ดีไปนะครับแต่สำหรับคนไหนที่ ในงานไปอ่ะ แบบงานบ่ดี กะกลับมาหานายจ้างเก่าก็มีเยอะแยะนะครับเนาะ อันนี้ก็ ผมอยากให้พี่น้อง ก็คิดกันเอาเองเนาะก็วิเคราะห์ กันเองนะครับว่าเราควรจะเชื่อถือดีไหมหรือยอมเสียเงินดีไหม ก็อย่างที่บอกไปเนาะพี่น้องเนาะ เงินน่ะ มันอยู่ในกระเป๋าของเราเนาะอยู่ในกระเป๋าของเราเราจะควักจ่ายไผก็ได้หรือบ่ควักจ่ายผู้ใดก็ได้ นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับผมเนาะ ก็ก่อนที่เราจะจ่ายคนอื่นจ่ายผู้ใดเราก็ต้อง มั่นใจเนาะต้องมั่นใจในข้อมูล มั่นใจในงานว่าเราสิไปมันคืองานอะไรรายได้เท่าใดนะครับนี่ก็ฝากพี่น้อง นำนะครับเนาะที่อยู่อิสราเอลนะครับผม ก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะ ยังไงต่อดีล่ะนะครับ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนนะครับพี่ร้อนมากนะครับ กบน้อยก็ทำงานในฟาร์มวัวก็แบบ งัวก็ร้อนเนาะก็แบบ หลายๆงัวไปสเปรย์น้ำก็หลายเวลาเหมือนกันนะครับ มื้อนี้กบน้อยว่าสิไปรับจ็อบเนาะบ่ได้ไปนะครับ เพราะแดดร้อนแฮงนะครับผม พอไปล้าง หลังคาแผงโซลาร์เซลล์บ่ทันแล้วเนาะ เหลืออีกหลายแผ่นเหมือนกันนะครับ รู้สึกแดดร้อนแฮงมื้อนี้นะครับก็เลยแบบ บ่ได้ไปนะครับพักผ่อนก่อน พักผ่อนสักมื้อนะครับเดี๋ยวจะไปใหม่นะครับผม นี่แหละครับผม ก็ มีข่าวเหมือนกันนะครับเนาะก็ มีพี่น้องคนไทยก็ เสียชีวิตเนาะ เสียชีวิต ในประเทศอิสราเอลนะครับ กบน้อยบ่มั่นใจนะครับเกิดจากสาเหตุอิหยังนะครับก็บ่ได้ก็อ่านข่าวๆเนาะอ่านเบิ่งข่าวๆนะครับ เกิดจาก อาจจะเป็นเพราะว่าพักผ่อนเพียงพออากาศร้อนนะครับเกิดการ ไหลตายนะครับว่ากันง่ายๆนั่นแหละ นะครับก็อยากจะฝากพี่น้องนะครับ พี่น้อง ดูแลตัวเองเนาะอากาศร้อนๆก็พักผ่อนนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ พยายาม ดื่มน้ำหลายๆนะครับดื่มน้ำบ่อยๆนะครับผม ก็ เรื่องกินเหล้าเนาะในวันหยุด อย่างเช่นวันศุกร์เนี่ยครับหลายๆคนก็จะหยุดกันนะครับเขาจะกินเหล้ากันหามมื้อหามเว็นกันนะครับเนาะ ก็อยากจะฝากพี่น้องนะครับเนาะก็เพลาๆลงบ้างนะครับเนาะเพราะช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อน พักผ่อนเพียงพอแล้วก็ไปเฮ็ดงานต่อนะครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเนาะเฮ็ดให้การเสียชีวิตมากขึ้นนะครับผม หลายๆคนบอกว่า สาเหตุการไหลตายเกิดจากการฉีดยาแบบฉีดยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงอะไรประมาณนี้ครับ ผมว่า อันนี้ความคิดของผมเนาะความรู้สึกของผมเนาะ ผมว่ามันมีส่วนนะ แต่ว่ามันน้อยมากนะ สาเหตุการไหลตายเกิดจากยาฆ่าแมลงหรือการฉีดยาพวกนี้ สารเคมีเนี่ยเพราะว่ามันหน่อยนะ ถามว่ามีส่วนมันมีส่วนแต่สำหรับมันก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักนะ ปัจจัยหลักนี่แหละครับคือการกินเหล้า การพักผ่อนบ่เพียงพอ หรืออาจจะการฉีดสารเสพติด ก็แล้วแต่ตัวเองเนาะอันนี้บ่ฮู้นะครับแล้วแต่คนอื่นนะครับ เพราะนี่คือเหตุผลหลักๆเลยนะครับผม เพราะว่า ถึงเวลาพักผ่อนเนี่ย ทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับว่าอิสราเอลมันเป็นงานหนักเนาะเป็นงานเกษตรทำงานกลางแจ้งตากแดด ต่างๆนะครับผมเมื่อย เฮารู้ว่าเฮาเมื่อยอยู่แล้ว แต่เฮากลับไปกินเหล้า ไปเล่นการพนันเล่นไฮโลจั่งซี้เฮาเว้ากันง่ายๆเล่นไฮโลแล้วก็ หามื้อหามเว็นกัน มื้อเช้ามาไปเฮ็ดงานต่อ ถามว่าร่างกายเฮาบ่ได้พักผ่อนบ่ได้แบบบ่ได้เพียงพอตรงนี้นะครับเนาะ ในเมื่อไปเฮ็ดงานมันเมื่อยแล้วเนาะ ร่างกายมันก็ดาวน์ลงแล้วนะพี่น้องเนาะแถมบ่ค่อยกินข้าวแล้วก็บ่กินน้ำอีกนะครับ พอดีเฮ็ดงานไว้แล้วก็ มื้อต่อมาก็ไปนอน กับปรากฏว่าก็ไหลตายไปเลยครับ นี่นะครับเนาะนี่คือผมเห็นมาแล้วนะครับผมจึงพูดแบบนี้ นะครับผมก็อยากให้พี่น้องก็ รักษาตัวเองดูแลตัวเองด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคนนะครับผมเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะกบน้อยก็จะมาพูด คุยกับพี่น้องประมาณนี้นะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวกบน้อยเฮ็ดคลิปอีกทีนึงเนาะเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับ แจ้งข่าวว่าการ เอกสารนะครับผมเนาะเอกสารเกี่ยวกับการสมัครงานต่างๆ เกี่ยวกับ จริงๆผมมีคอนเทนต์นะ ผมมีคอนเทนต์ที่ ดีมากๆเลยอยากจะพูดให้กับพี่น้อง ให้กับ พี่น้องที่สมัครมาต่อจากนี้กบน้อย เพราะว่าพูดกันตรงๆคือว่ากบน้อยมีเวลาอีก3เดือนเนาะพี่น้อง3เดือนกบน้อยสิกลับบ้านแล้วคือบ่ได้อยู่แล้วเนาะครับเนาะ กบน้อยเลยอยากจะเอาข้อมูลที่กบน้อยประสบการณ์ที่กบน้อยอยู่อิสราเอลมาเนี่ย เฮ็ดคอนเทนต์แจ้งให้กับพี่น้องที่อยากจะมาเฮ็ดงานอิสราเอลหรือเพื่อนๆที่อยู่อิสราเอลเนี่ยได้รู้นะครับเนาะ ว่าการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตอยู่ในอิสราเอลควรทำยังไงบ้างการย้ายงานนะครับผมการเอาตัวรอดจากนายจ้างการฟ้องร้อง การจะไปใส่มาใส่ต่างๆเนี่ยผมคิดว่าไม่มีประโยชน์นะครับเนาะเดี๋ยวกบน้อยจะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับอย่ามีโอกาสนะครับผมเนาะ เพราะว่ากบน้อยใช้คลิปได้ที่แล้วครับมันก็แบบ ยังยากอยู่บอกตรงว่ายังยากหลายอย่างนะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสดีนะครับมาบอกให้กับพี่น้องไปฟังกันนะครับเนาะ จบไลฟ์นี้ครับไลฟ์สดสตรีมมิ่งนี้ไปนะครับผู้ใดได้ดูคลิปย้อนหลังก็ อยากจะรู้ข้อมูล ต่างๆนะครับยินดีนะครับเนาะ พูดคุยสอบถามหรือคอมเมนต์กบน้อยมาได้นะครับผมหรือจะไป สอบถามโดยตรงมาครับผมใน Facebook ของกบน้อยครับเนาะ กบน้อยก็มี Facebook ว่า พอใจพอเพียงนะครับเนาะไปเข้าไปพูดคุยกันได้กบน้อยรับทุกคนนะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดมีตัวตนแบบ บ่แม่นเป็นตัวการ์ตูนพี่น้องถ้าเกิดมีตัวการ์ตูนหรือผู้สาว งามๆผมบ่รับเด้อครับเด้อพี่น้องเนาะผู้สาวงามๆมาของหน่อยผมบ่รับเอาแบบคนที่มีตัวตนหน้าตาชัดเจนผมหน่อยยังจะรับนะครับผมเอาจังซี่นะครับเนาะ แล้วก็กบน้อยเพิ่งจะเปิดเพจใหม่ ชื่อว่าอีสานเจเนเรชั่นนะครับผม เข้าไปติดตามเพจของกบน้อยได้นะครับผม เหตุผลนะครับที่กบน้อยสร้างเพจมานะครับ กบน้อยเป็นคนมักถ่ายคลิปมักถ่ายวิดีโอนะครับผม กบน้อยจะเอาวิดีโอที่ผมถ่ายเนี่ยครับ ไปประกอบกับเพลง ต่างๆเพลงที่มันมีเนื้อหาเกี่ยวกับ ชีวิตต่างแดน เนื้อหาคิดถึงพ่อแม่ชีวิตอีสานเฮาเนี่ยกบน้อยจะเอาคลิปที่กบน้อยถ่ายไปตัดคลิปใส่เพลงนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดกบน้อยเฮ็ดคลิปมาถ้าเกิดเอาใส่ YouTube เนี่ย เพลงมันติดลิขสิทธิ์ครับผมมันจะเอาลง YouTube บ่ได้นะครับเนาะกบน้อยเลยจะหาเพลงที่มันมีความหมายดีๆความหมายอันโดนแล้วก็เฮ็ดคลิปลงครับผมในเพจของกบน้อยอีสานเจเนเรชั่นนะครับผม ก็เข้าไปติดตามกันได้ นะครับผมเนาะ โอเคครับผมเนาะกบน้อยก็ได้พูดมานานเติบแล้วนะครับผมเดี๋ยวกบน้อยจะไปเฮ็ดงานแล้วครับผมเนาะ ได้เวลาแล้วครับผม ตอนนี้ได้ 18:06 นาทีแล้วนะครับกบน้อยจะได้ขับรถไถดันอาหารแล้วก็จะไล่งัวไปอาบน้ำแล้วก็จะเฮ็ดงานต่อ นะครับผมเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม หยุดแล้วนะครับ